ให้ดูใกล้ๆครับ นี่ฮะ โอ้โห
ว้าว
น่ากินไหมฮะ
เป็นภูเขาเลย
ใช่ ซอสมันแบบฉ่ำๆเลยฮะ หอมปลาร้ามาก แล้วก็เคลือบลงไปในตัวหมูนะครับ มันจะแบบเงาเงานุ่มๆ นี่ทุกคนเขาปั้นข้าวเหนียวเป็นอย่างนี้เลยอะแล้วก็
ไม่
โอ้โห อร่อยไม่อร่อยดูน้องบีบีกินครับ แล้วแม่ตื่นเต้นไหมวันแต่งงานตอนนั้นอะตื่นเต้นไหมเอาดีๆแต่งมากี่ครั้งละ
ตื่นเต้นเขาเอาเจ้าบ่าวไปซ่อน เออ
แต่งกี่ครั้งแล้วแม่ เฮ้ย ไม่บันลืม
ไม่ทำไมถามอย่างนั้นน่ะ
ปะถามผิด
รู้จักคำว่าจัดเงาไหม
โอ้โห แปลว่าอะไรเฮียแปลไม่ออกหรอกแต่เฮียรู้สึกว่ามันแรงมากเพราะว่าจัดเงาจัดเงาจัดเงา อะไรนี่นี่บอกว่าอะไร เขาบอกว่าหนูกินถั่วงอกเป็นเขาบอกห้ามบอกใครนะจริงป่ะแล้วจ่ายกินเป็นป่ะ
ไม่เป็นนะหนูไม่ชอบหนูชอบกินผักบุ้ง
ชอบกินผักบุ้งแล้วบีบีอ่ะ
หนูชอบกินถั่วงอก
จริงป่ะเนี่ยไหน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 กินให้ดูหน่อย
พี่รู้ห้ามเกาะอันนี้ได้ได้
โอ้กินถั่วงอกอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่ของวาดรูปอ่ะ
โอ้โห
หนูก็กินกินลูกชิ้นเป็น
ไหน
นึงนะ
อือแล้วจ่ายกินถั่วงอกเป็นไหมคะ
อะไรกันเป็นสองสามชั่วโมง
ลองกินถั่วงอกให้ดูได้ไหม
นะคะ
ไม่ได้เหรอ
หนูลองกินดูแล้วมันอร่อย
ถั่วงอกอะเหรอ
หนูไม่ได้ป้อนหรอกว่าหนูจะกินของเราให้ทุกคนดู
อ่ะกินค่ะนี่กินถั่วงอกครั้งแรกเลยป่ะ วันนี้เป็นครั้งแรกเลยเหรอ
แล้วหนูจะกินลูกชิ้นให้ดู
เอออ้าว <laughs> ขิงกันเข้าไป <laughs> อีกคนกินถั่วงอกกินลูกชิ้นเพราะฉะนั้นกินเสร็จแล้วปุ๊บเต้นให้ดูหน่อยบีบีไปจีจีจีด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 ี จีดีดีดีมีหลายคนอยากเห็นคุณปู่คือพ่อวาจ่ายนะเดี๋ยวเราจะทำคลิปกินด้วยกัน
ครับ อ๋อดีเลยครับ
ไปต่างจังหวัดกินด้วยกันใช่ไหม
ใช่ครับ
หน้าเหมือนกันสิ
เออหน้าเหมือนกันสิ
เหมือนกันสิ เอ้ยเหมือนข้างบ้านได้ไงเนี่ย
เออ
และหน้าบีบีเหมือนใคร
หน้าบีบีเหมือนใครวาจ่ายบ้านหน้าเหมือนใคร
เออเหมือนพี่ฟ้า
เหมือนพี่ฟ้าเอ้าแล้วหน้าบีบีเป็นเหมือนพี่ฟ้าได้ยังไงอ่ะ
ไม่ใช่ไหม
เออจัดการเลยจัดการเลย สวัสดีทุกคนด้วยครับพวกเราครอบครัวตัว
บีค่ะ
ครับผมบาสบุ๊กแล้วก็
บีบีค่ะ
ครับผมให้เขาเล่นกันไปก่อนวันอาทิตย์นะฮะ
อืมใช่ค่ะ
บีบีไปตั้งแต่กี่โมงคะ
เก้าโมงค่ะทุกคน
คือเฮียตื่นมาลูกหายครับ
อืม
คือเขาไปแล้วขอไปเองเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โหอยากเจอเพื่อนดีนะเพื่อนอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันช่วงนี้ให้เด็กๆเล่นไปก่อนส่วนเราก็กลับมาทำอาหารให้เพื่อนๆได้ดูนะครับเมนูวันนี้เด็ดมากบอกเลยว่าโคตรน่ากินฮะ
ซอยจุหมู
<laughs> หมูกินดิบไม่ได้
ไงไปก็กินบ่อยไป
กินได้ไหม <laughs> อยากกินดิบไม่ใช่ซอยจุ้หมูฮะทุกคนแต่เป็นหมูทอดคั่วปลาร้าหอมมันเป็นยังไงฮะหมูทอดแล้วไปคั่วปลาร้าอีกเหรอ
ถูกต้องค่ะ
แล้วไม่พอครับทุกคนเมนูต่อไปนี้คือมันปูอ่องย่างเตาครับผมโอ้โห
It's what you're doing, making me feel like I'm falling. And when you're moving, I can hear my calling.
There's no one else here.
หมูทอดคั่วปลาร้าหอมมาถึงก็หมักหมูก่อนเลยใช้หมูส่วนไหนคะแม่บุ๊ก
สันในค่ะ
สันในของหมูอ่าซอยมาแบบนี้เลย
ใช่ ใช่ค่ะ
ขอเน้นว่าให้ซอยยาวๆไว้ก่อนเพราะว่าเวลาทอดมันจะ
หดค่ะ
มาถึงก็หมักอะไรครับอันนี้
สามเกลอค่ะ
รากผักชีพริกไทยกระเทียมปั่นรวมกันครับนี่ฮะ
ใช่
แล้วก็ตามด้วย
ปลาร้าหอมค่ะ
นี่ฮะทุกคนปลาร้าหอมครับหอมแค่ไหนมามะดมดูก่อน
หอมอร่อย
<laughs> เสร็จแล้วก็ใส่
น้ำตาลทรายค่ะ
ครับไปเลยครับหนึ่งถ้วยครับเพื่อความหวานครับโอ้โหเธอ
อร่อยมากค่ะ
อ่ะโอเคแล้วก็ตามด้วย
ซอสหอยนางรมค่ะ
อ่าอันนี้คือสูตรหมักหมูปิ้งได้เลยนะครับ
ใช่
นี่ใส่ลงไปครับเสร็จแล้วก็ตามด้วย
ซีอิ๊วขาวค่ะ
ไปเลยครับซีอิ๊วขาวแต่เป็นสีดำครับใส่อะไรต่อคะ
อืม น้ำมันพืชค่ะ
ใส่น้ำมันพืชด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
อันนี้เพื่ออะไรครับเนี่ย
เพื่อความเงาค่ะ
อ่าใส่ลงไปหนึ่งถ้วยครับแล้วก็ตามด้วย
น้ำเปล่านิดนึงนะคะ
นิดเดียวพออ้าว
แป้งข้าวโพดค่ะ
แป้งข้าวโพดด้วยเหรอคะโอเคไปครับแป้งข้าวโพดก็ใส่ลงไปในถ้วยหนึ่งเลยครับนี่พอหมักเสร็จปุ๊บเราก็จะใส่ถุงแล้วก็ฟรีซส่งไปให้เพื่อนๆได้ทานกันนะครับเพียงแค่ทุกคนกดกดอะไรคะ
ใช่ค่ะ กดเปลี่ยนไปช่องอื่นเลยค่ะ
ไม่ใช่กดไม่ได้ไม่เปลี่ยนช่องอื่นดูช่องเราก่อนให้ดูใกล้ๆครับนี่ฮะสูตรหมักหมูของแม่บุ๊กจะเอาไปปิ้งก็ได้จะเอาไปทอดก็ได้น่ากินไหมฮะ ถุงมืออันนี้ฟู้ดเกรดนะครับ
ใช่
เอาไว้ทำอาหารนะครับไม่ใช่ถุงมือการแพทย์นะฮะโอ้โหมาม่าหอมมากเลยปะไม่ไหวแล้วว่าอยากกินแล้วว่าผ่านไปสามสิบนาทีหยิบขึ้นมาเลยครับหมูครับลงไปในน้ำมันร้อนๆเลยฮะ
อื ม
อันนี้ต้องแบบร้อนปานกลางเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่อยๆทอดไปนะครับทุกคนนี่ฮะน่าเอาไปฟรีซไหมห่อพลาสติกแล้วส่งให้เพื่อนกินอ่ะเอาไหม
ไม่ค่ะ
ไม่นะครับแม่บุ๊กก็ไม่ทำขายครับจะทำกินอย่างเดียวอุ้ยอุ้ยมา
อุ้ย อืม
นี่ มาม่าขอโทษไปยัง
ขอโทษค่ะ
โอเคต้องขอโทษตรงไหล่ค่ะมาโอเคขอโทษครับนี่ฮะทุกคนทอดจนแบบไหนครับถึงเอาขึ้นได้ฮะ
ให้ข้างในมันสุกค่ะ
แค่นั้นเอง
ใช่
<laughs> แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าข้างในมันสุกไม่สุก
เนี่ยแหละค่ะเราต้องคนดูเรื่อยๆค่ะ
อ่า
ได้แรงบันดาลใจมาจากหมูทอดชาววัง
มันเหมือนหมูทอดที่แบบใส่ไปในข้าวเหนียวอ่ะเป็นข้าวเหนียวถุงๆใช่ไหมแล้วก็หมูเป็นชิ้นๆเงี้ยใส่เข้าไปข้างในอ่ะ
ใช่ แล้วมีน้ำหวาน
โอ้โหสมัยก่อนอ่ะหน้าโรงเรียนต้องมีไอ้ห้าบาทอ่ะ
ๆใช่ ถูกต้อง
ถูกป่ะแล้วมันจะมีหมูแผ่นๆด้วย
แต่หมูจะเป็นแบบว่าเป็นเหมือนเศษหมูอะทุกคน
มีกระเทียมนิดๆแล้วก็น้ำมันหวาน
อ่า ใช่ค่ะ ใช่
โคตรอร่อยอ่ะหมูมีนิดเดียวแต่ข้าวเหนียวนี่แย่งกัน
ถูกต้อง
<laughs> สุกเรียบร้อยทุกคนเดี๋ยวมาดูครับทอดก็ประมาณสิบห้านาทีเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่ไหนทุกคนดูครับสีหมูของแม่บุ๊คครับตอนนี้โคตรน่ากินฮะมาพักไว้ตรงนี้เลยครับนี่ฮะโอ้โหหมูทอดปลาร้าของแม่บุ๊คโคตรน่ากินฮะนี่ฮะทุกคนทอดเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมยังไม่ได้ไปคั่วปลาร้าหอมเลย
ใช่ค่ะ ต้อง
ถึงกับต้องตัดใส่ข้าวเอาไปให้น้องบีบีชิม
มันนุ่มมากเลยค่ะบีบีน่าจะชอบ
มันนุ่มมากคืออร่อยมากมากคือฝีมืออะระดับเชฟห้าดาวอะ
เวอร์
เฮ้ยมาแล้วมาม่าทำหมูให้กินอ่ะลองชิมดูก่อนนี่ฮะทุกคนลองป้อนน้องบีบีครับเขาบอกว่าเด็กไม่โกหกครับอร่อยบอกว่าอร่อยไม่อร่อยบอกว่า
อร่อย
อร่อยดีเป็นไงบ้างรสชาติเป็นยังไงนุ่มไหม น้ำคั่วปลาร้าหอมทำยังไงครับอย่างแรกมาถึง
ใส่น้ำมันนะคะ
อันนี้เป็นน้ำมันที่เราเอาไปทอดหมูนะ
ใช
เมื่อกี้เราแบ่งไว้นิดนึง
่ ถูกต้องค่ะ
มันจะหอมก็ตรงนี้แหละเนาะ
มาแล้ววันนี้ร้อนไหม
ไม่ร้อนแล้วค่ะลูก แต่ว่าอันนี้ร้อนลองจับถ้วยดูเห็นไหมร้อน
ร้อนไหม
โอ้ย
เออหลังจากนั้นใส่อะไรคะ
อืม
ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ
เอ
ไม่ลงหมอมาทำให้ลูก
อ เทไม่ออกครับน้ำตาลปี๊บ
มันร้อนทุกคน
ไม่อยากกินน้ำตาลปี๊บ
เออเขาอยากกินอยากกินตักให้เขาหน่อย
ทุกคนหลับตาค่ะ
น้ำตาลปี๊บโอ้โห
โอ้โหใช่หวานเจี๊ยบ
อ่ะตักน้ำตาลปี๊บลงไปหนึ่งก้อนครับผมนี่หลังจากนั้นใส่อะไรต่อคะ
อืม
ใส่ ปลาร้ากลโบค่ะ
โอ้โหใส่ปลาร้าคุณโบครับเทลงไปเลยครับนี่ฮะน้ำปลาร้าหอมๆครับ
อืม
อือหือคั่วไปเลยจ้ะ
มาม่าหอมมากเลย
จริงเหรอ
อ๋อเคี่ยวให้มันผสมให้มันเข้ากันเลยนะฮะ
ป้า กินน้ำปลา
พี่กินน้ำตาลปี๊บเล่นได้ยังไง
<laughs> มันอร่อยมาก
มันอร่อยเหรอ <laughs> พอแล้วส่วนผสมเข้ากันดีเสร็จปุ๊บใส่อะไรต่อคะ
ใส่
ซอส
หอยนางรมค่ะ
เออโอ้โห
พอแล้วมาบอกนิดเดียว
ซอสหอยนางรมหมดถ้วยครับผมไม่เป็นไรครับเราทำเยอะวันนี้เคี่ยวไปเลยจ้าหอมๆครับวัน
เค็ม
หนูบอกว่าหนูจะใส่
นี้ เคี่ยวจนมันเหนียวแบบนี้เลยทุกคนตอนนี้หอมปลาร้ามากครับ
ว้าว
ใช
อะไรคะลูก
่
มาม่าทำไมน่ากินจังเลย
โอ้โหบีบีกินด้วยนะแล้วก็เอาหมูทอดปลาร้าของเราครับใส่ลงไปเลยครับนี่ฮะเอาไปคั่วในน้ำปลาร้าครับมันก็เลยกลายเป็นหมูทอดคั่วปลาร้าหอมนี่
ปลาร้า
โอ้โหทุกคนน่ากินไหมฮะ น้ำลายไหลแล้วครับตอนนี้ สูตรนี้ทำกินก็ได้
ทำขายก็ได้
ไปเลยจ้า โอ้โห
ว้าว
น่ากินไหมฮะ
เป็นภูเขาเลย
ใช่แล้วก็คลุกแบบนี้เลยก็ทุกคนดูดิ ซอสมันแบบฉ่ำๆเลยฮะหอมปลาร้ามากแล้วก็เคลือบลงไปในตัวหมูนะครับมันจะแบบเงาเงานุ่มๆข้าวเหนียวจุ่มนะบีบีเอ้ยโอ้โหเธอ
อร่อยมาก
เออ
ป้าขา
ขาลูก
ขอเข้าบ้านก่อนได้ไหมคะว่าหนูร้อน
ได้เดี๋ยวเสร็จแล้วออกมานะ
แกมันร้อนอ่ะ
โอเคได้ครับโอเคมีขอเข้าบ้านด้วยมาเอาไม้ให้มาม่าด้วย
ได้ค่ะ
โอเคเวลาทำเสร็จคืนมาม่ายังไง
ไม่ค่ะ
ขอบคุณค่ะลูก
โอเคขอบคุณค่ะลูกบ๊ายบายเพื่อนๆก่อน
บ๊ายบายเดี๋ยวมาใหม่นะคะ
โอเค โหทำงานเป็นเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราไปดูว่าปูอ่องย่างของเราเป็นยังไงครับไปนี่ฮะทุกคนปูอ่องทำแบบสดๆเลยครับมีหลายคนบอกว่าอยากให้แม่บุ๊กทำให้ดูหน่อย
ถูกต้องค่ะ
คราวหน้าแล้วกันเนาะ
ได้ค่ะ
นี่ทุกคนปูอ่องมาจากกระปุกก็คือเราทำแบบนี้เสร็จแล้วก็แพ็คใส่กระปุกขายทุกคนกระปุกละเท่าไหร่ครับอันนี้
ถูกต้องใช่ค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท
อ่าสองกระปุกสามร้อยสั่งซื้อได้ที่
ถูกต้อง ไลน์แอดตัวเฮียนะคะ
ครับผมนี่ฮะสดๆใหม่ๆเลยวันนี้เสร็จแล้วเราก็จะตักใส่กระดองปูอันนี้เป็นกระดองปูนานะฮะที่เขากินกันที่เชียงใหม่เลยนะแบบเนี้ยอย่างนี้เลยอ่าตักลงไปแล้วเราไปย่างนะทุกคนโอ้โหโคตรน่ากินอ่ะนี่
ถูกต้องค่ะ ใช่ อันนี้เลย
ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยเสร็จสักทีนะครับขออนุญาตไปจัดจานก่อนแล้วกันนะครับไป
Got it all figured out, wanna do this right. There's no doubt in my mind, baby, you're the one. And Tonight, I am going all the way. Mm, but when you touch my hand, it all goes away. The things I plan.
ทุกคนครับหมูทอดคั่วปลาร้าหอมครับนี่ฮะ ให้ดูใกล้ๆครับ ผลงานของแม่บุ๊กฮะนี่ แล้วคนกันเองก็ทำกันได้เนาะมาม่าจะมาทำอย่างนี้ทำไมอ่ะปะตกใจนะ
ไม่ป้าก็เกินไปอ่ะ
ปะตกใจจริงๆ
เวลาขับรถอะไรเงี้ยเฮียเขาชอบเหม่อใช่ไหมด้วยป้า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 ระวังระวังสะดุ้งอะไรตลอดเวลา
อืม แล้วมีปัญหากันเรื่องขับรถตลอดทุกคนเคยเป็นอันนี้คือเรื่องความในใจเลยเฮียขับรถอะเหมือนอะไรป่ะเหมือนเฮียมี navigator เหมือนมีคนมาช่วยขับอะเหมือนมีพลังงานบางอย่างอยู่ด้านหลังนะทุกคน
ป้าป้าป้าซ้ายป้าป้าเอ้ยระวังป้าป้าเฮ้ยป้าเบรกเฮ้ยป้าป้าแล้วคนขับอะทุกคนมันแบบ
ต้องมีสมาธิในการขับอะ
ไม่แล้วหลงทางไหมคะ
หลง
หลงทุกครั้งทุกคน
เวลาลูกค้านัดหรือว่าเรานัดใครจะไปที่ไหนนะคะทุกคนแบบไม่ต้องกลัวว่าแบบจะไม่หลงลงทุกรอบทุกคน
อ่า
ถึงแล้วนะแต่ขับเลยไปเลยแล้วก็บอกเอ้าถึงแล้ว
แล้วหมอเป็นไรหมอต้องช่วยปะขับ
แม่บุ๊กจะสอนตลอดเราต้องแบบตาเราจะต้องเร็วแบบเราต้องหูเราต้องเร็วแบบเราต้องคอยฟังตาเราต้องมองตลอดอะไรอย่างเงี้ย
เป็นชุดเลยอะ
ใช่
เป็นชุดเลยมาม่าบ่นว่าป้าอีกแล้วว่ารัวไม่เอาอะ
ไม่มันไม่แค่บอกไงว่าแบบมันอันตรายมาห่วงไง
มาม่าเวลาป๊าป๊าขับรถแล้วมาม่าชอบว่าป๊าบี ช่วยมาด้วย
ก็มาจินนี่บ้าก็มาจินนี่บ้า
บีบีต้องเข้าข้างป๊าป๊าสิป๊าป๊าขับดีไหม
ขับไม่ดีขับไม่ดี
วันนี้ไม่มีใครรักป๊าป๊าเลยอะ เข้าข้างกันหมดเลยอร่อยไหม
บีบียังบีบียังชอบพูดเลยป๊าป๊าขับดีๆใช่ไหมลูก ป๊าป๊าขับรถยังไงคะบอกทุกคนหน่อย
ขับยังไง
เนี่ย
เนี่ย แล้วเอาพริกให้มาป้อนปะทำไมทำกันได้เดี๋ยวนี้
อาม่ามา
เอาอาม่ามาแล้วนี่ทุกคนครับปูอ่องย่างของเรานี่
โดนบ่น ทุกคนโดนบ่นไปสองวัน
โอ้โห
อาจารย์ให้อาม่ามา
ใครอยากกินปูอ่องแบบนี้ทุกคนซื้อไปแล้วไปหาฝาปูเองนะ
ไม่อยากกินแล้ว
แล้วเอามาย่าง
ป๊าขา
เฮ้ยเดี๋ยวหล่น
ทุกคน แม่มาครับเฮียไม่คิดว่าแม่จะมา
เดี๋ยวจะบอกอะไรรู้ป่ะ
ว่าอะไร
คือโบไม่ถ่ายสองวันบ้านก็ไม่ถ่ายสองวัน แล้วพอโบถ่ายตอนห้าโมงบ้านก็มาถ่ายตอนห้าโมงแล้ว
เฮียต้องแย่งแย่งตัวเขาเดี๋ยวนี้ก็คือคิวทองมาอาม่าไม่ค่อยมาหาเราเนาะใช่ป่ะอาม่าชอบไปไหน
บีบีบอกเอาบอกเวลาม่าไม่ว่างอาม่าว่างบีบีอ่าป๊าป๊าก็ไม่ถ่าย งง
งงว่าพูดอะไร
บอกเหอะ
แม่หมูทอดคั่วปลาร้าหอมแม่ต้องบอกเลยว่าไม่แล้วออกกล้องไปไหน
หยวดซี่อ่ะ
อ่ะหยวดซี่ไปว่าร้อนมากบีบีลองพูดก่อนหยวดซี่ ไม่พูดเหรอ อ่ะข้าวเหนียวให้บีบีจุ่มปูอ่องเล่นเลย
วัดหมูหมดยังหมูหมดตลาดยัง
อ่ะ อ่ะ
หมูหมดตลาดยัง
อ้าวนี่ช่องอะไรเวลาทำอะไรต้องทำให้อลังการ
ดีมาก
นะครับแล้วต้องทำเผื่อแผ่ที่บ้านด้วย
โอ้
ไม่เหมือนตอนเช้าเวลาแม่ทำอะไรแม่ก็แม่จะเผื่อให้เฮียกินได้
เขาอะนะทำไว้หลังบ้านนะไม่ได้นะต้องแบบบ้านไปกินข้าวไหมลูก
ยก ต้องอย่างนี้
โอ้ย
มันจะได้รู้สึกว่าโอ้แม่อยากให้เรากิน
คือคือมันเจ็บแสบกระดองใจอะอันนี้มันกระดองปูเนี่ย
กระดองปูแล้วเวลาข้าวมาที่บ้านนะเหมือนว่าเขาตักออกมาแบ่งให้อ่ะ
แม่ขอโทษค่ะอันนี้มันหมดแล้วอันนี้มันเปิดแล้ว
อะไรนะ
ไม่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 
ไม่ไม่ไม่
ไม่
ว่าอะไรนะเมื่อกี้
<laughs> ยังนึกออกอีก
คิดว่าอะไรนะ
ไม่แม่เขาแบ่งให้เราเขาตั้งใจแบ่งให้ไงไปเห็นแล้วไปรู้สึกว่าเอ้ยอันนี้คือแบ่งมานี่หว่าอะไรอย่างเงี้ย
อยากให้ดูกล้องอ่ะแบบกล้องบ้านบิวไปขอดูได้เขากินข้าวอ่ะ
ไปไหนอ่ะ
เขาถ่าย
อ๋อป๊าป๊าดูบีบี
อุ้ย
อ้ำเลย
แม่ดูนี่ทุกคนบีบีเขาชอบจิ้มตรงนี้ปูอ่องของเขาอ้ำเลยอร่อยไหมฮะ อร่อยยังไงรสชาติเป็นยังไง
บีบีบอกบอกไม่ถูก
บอกไม่ถูกเลยใช่ไหมมันอร่อยไหมสั่งซื้อที่ไหนคะ
แม่ดูให้ค่ะ
ช่วยพอเรามาหากินแม่ลองกินดู
กินนะ
เป็นไง เป็นไงมันได้ feel กว่ากินในกระปุกอะทุกคน
ไม่
มันจะหอมปู
ใช่
มันเหมือนกินมาไอในเนี่ย
เหมือนกินในไหน
เหมือนกินเนื้อปูจริงๆอ่ะ
นั่งตรงนั้น
ถูกต้อง
เพราะว่ากลิ่นมันอ่ะ
นั่งตรงนั้นเดี๋ยวเขาไม่หยิบ
กลิ่นมันหอมหอมกระดอง
เหม็นนี่แบบ
อ่ะ ม้าแม่บอกกลิ่นเหม็นชิบหาย
พูดแน่
นี่ฮะทุกคนให้ดูใกล้ๆเลยครับตอนนี้มันกำลังเดือดเลยเห็นป่ะดูดิปุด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 แบบเนี้ยแล้วจุ่มลงไปแบบเนี้ย
แล้วก็จุ่มแล้วก็กินนะ
โอ้โห เนี่ยเอาไว้ในนี้เลยนี่ทุกคนเขาปั้นข้าวเหนียวเป็นอย่างนี้เลยอะแล้วก็
ไม่
โอ้โหอร่อยไม่อร่อยดูน้องบีบีกินครับแล้วเพื่อนๆจะไม่สั่งเชียวเหรอดูดิเขากินจริงจังเลยข้าวเหนียวก้อนหนึ่งเลยนะห่อหนึ่งเลยป่ะน่ะ
โอ้ยพี่พีเก่งมากเลย
เฮ้ยบีบีเก่งมากเลยอะอะไรไม่อร่อยบีบีไม่เอาเข้าปากนะบอกเลยนี่เรื่องจริง
อ๋อ อะไรไม่อร่อยแม่ก็ไม่กิน
จริงป่ะนี่ทุกคนตักขึ้นมาเลยครับ
นี่ แม่อร่อยคือบอกแม่อร่อย
อืม อ่า อร่อยบอกอร่อยทุกคนนี่ครับใกล้ๆอย่างนี้เลย
อือหือ
โคตรน่ากิน
น้องถืออันนี้ไว้
ส่วนมากเขาซื้อไปทำอะไรกินอ่ะ
บัวอ่องเหรอ
อืม
จุ่มๆนะคะ
มาก็ไม่รู้อ่ะ
เอาไปกินกับข้าวเปล่าเอาไปกินไข่เจียวอืม
ข้าวเหนียว
ป้า ป้าโดนอะไรมา
ไหน นี่เหรอเมื่อคืนปลาเกาเกาอย่างนี้เลยดู
โดนแม่บุ๊กข่วน
อืมแม่บุ๊กควร
ไม่บุ๊กไม่มีเล็บแล้วค่ะแม่แม่ดูเล็บบุ๊ก
คือดื้อไง
อืม
แบบซกมกอ่ะแม่บุ๊กบอกไม่ไหวแล้ว
ไม่ใช่
บาสเนี่ยเป็นผู้ชายที่
แม่บุ๊กเลยกลายเป็นเสือเลย
รู้ป่ะ บุ๊กก็โชคดีที่ได้ผู้ชายอย่างบาสนะ
ไอ้แม่ แล้วทำไมบิวบอกให้ส่งรูปมาไปแล้วจะส่งรูปนั้นไปทำไม
รูปไหน
ดูข้างล่างอ่ะ
เมื่อวานบิวขอรูปแต่งงานแม่เฮียส่งรูปแม่ตอนสมัยสาวๆไปเดี๋ยวขึ้นให้ดู
หืม ไม่เอาไม่ต้องขึ้นรูปนั้น
โคตรน่ารักเลยอ่ะ
ไม่รูปแต่งงานอ่ะได้
ผม ไม่เอาผมน่ารักมากรูปเนี้ยเป็นไงทุกคนว่าน่ารักป่ะรูปน่ารักมาก
ไม่ตอนรูปร่างไม่เอา
ไม่แม่ชุดแต่งงานแม่สวยมากบุ๊กชอบ
เออ
เหรอ
แขนพองๆแล้วก็แบบอย่างเงี้ยบุ๊กแบบเฮ้ยสมัยก่อนชุดแต่งงานเขา
อ๋อทำไมอ่ะ
ใช
สวยเนาะ
่
อ๋อเลือกเลือกช่างเขามาที่บ้านเลย
เพราะว่าบุ๊กอะชอบชุดเดรสอะไรที่มันแบบพองๆแล้ว
พองพลอง
อ๋อเหมือนกันเลย
มีแขนบุ๊กไม่ใส่ชุดโป๊อะค่ะบุ๊ก
อืม
ไม่เหมือนกันเลย
ไม่ชอบแบบบุ๊กก็แบบเฮ้ยชุดแม่สวยมากเลยอะไร
อืม แล้วแม่ตื่นเต้นไหมวันแต่งงานตอนนั้นอะตื่นเต้นไหมเอาดีๆแต่งมา
ตื่นเต้นเขาเอาเจ้าบ่าวไปซ่อน
เฮ้ยจริงเหรอ
กี่ครั้งละ
เออ
แต่งกี่ครั้งแล้วแม่เฮ้ย
ไอ้ โอ้
ไม่บันลืม
ไม่ทำไมถามอย่างนั้นน่ะ
ปะถามผิดหมายถึงว่า
อุ๊ย
แต่งมากี่ครั้ง
โห
แม่คือผู้หญิงคนแรกของพ่อและพ่อก็คือผู้ชายของแม่
คนสุดท้ายเลย
อืมไม่มาถามจริงแม่ตื่นเต้นไหมวันนั้นอะ
โอ้โห
เป็นยังไงบ้าง
ใจไปอยู่ที่ตะตุ่มอ่ะ
คืออะไรอะแต่งงานเนี่ยนะ
แล้วมึงไม่ตื่นเต้นเหรอแล้วมึงไม่ตื่นเต้นเหรอ
เดี๋ยวเล่าก่อนวันที่เฮียแต่งงานอ่ะนอนกันไม่หลับรู้ป่ะทุกคนนอนกันตีสาม
แปะ
อือฮึ
ตื่นตีห้าหลับไปสองชั่วโมง
ใช่ค่ะ
แล้วตื่นมาก็ต้องมา
เพราะอะไร
มันตื่นเต้น
ก็ใช่ไง
แล้วแม่ตื่นเต้นตรงไหนอ่ะ
แม่แล้วแม่นั่งกินอะไรในถ้วยอะคะ
อืม
ไข่ต้มเขาแกล้ง
ทำไมต้องกินไข่ต้มอ่ะ
ไอ้ถ้วยที่นั่งกับแปะอะนะคะ
เขาจะ ใช่เขาเอาไข่ต้มมาสองใบคนละใบ
เดี๋ยวขึ้นรูปไปดูว่ารูปที่แม่กินไข่ต้มตอนแต่งงาน
ไข่ต้มแล้วเขาอะเอาแกล้งก็คือเขาเอาช้อนที่มันตักไข่ไม่ได้อะ
อืม
อือฮะ
เขาบอกว่าใครตักตัก กดไข่ลงไปอะชนะ
หืมโคตรอร่อย
อือฮึ
เออ
อืม
อืม
แล้วแปะก็เลยบอกเดี๋ยวกูจะทำให้ดู
อืม
แปะก็เลยกดลงไป
ชนะป่ะ
แปะชนะไงเพราะแบบเขากดได้ไงไม่แล้วมั้ง
อืม ไปไหนอ่ะ
ไม่ไม่แล้ว
ดูครับนี่ครับ
โอ้โห
พอมันเดือดปุ๊บเอาออกมาแล้วจุ่มแบบเนี้ย เยิ้มๆแบบเนี้ย
เนี่ย
แล้วก็กิน อ่ามันหอมไหม ทำต้องได้ทำให้ได้อย่างนี้แม่อาหารอ่ะ
เดี๋ยวนี้นะมันทำไปนะมันคุยใช่ไหม
นี่ชอบแกล้งเขา
โอ้เสียดายว่าไม่ได้น้ำพริกปลาร้ามาละลาย
นี่ทุกคนดูดิให้ดูใกล้ๆครับนี่ฮะ
อือ
ได้ feel ดูควันดิได้ feel เหมือนกินแบบว่าจากกระดองมันอะแล้วก็ได้เหมือนเหมือนกินใน
กระดอง
กระดองกระดอง ได้ feel เหมือนกินในทุ่งนากระดอง แม่ทะลึ่งนะ
ขอโทษขอโทษ ก็เองพูดเองอะ
แม่นี่หอม
หอมมากเลย
โคตรหอมอะ
แต่ได้บิวไม่กินอะ บิวบอกไม่ไหวแล้วต้องลด
บอกเลยว่าต่อไปนี้เฮียจะเอามาเอามาย่างก่อนค่อยกินปกติเอาไปเวฟใช่ไหมเพื่อนๆที่ซื้อไปก็เอาไปเวฟเนี่ยจุ่มแบบเนี้ย
อืม อื
ดูใกล้ๆครับนี่
ม
บีบีมาแล้ว
มาค่ะ
อือหือ
อือหือ
แม่บุ๊กยังมีอีกช่องนะ
โอ้ย
ที่ต้องกินบ้านรอละ
บุ๊กก็ชอบเอาอะไรมาให้แม่เนาะไม่เป็นสิ่งที่ดีๆนะเนี่ยมันเป็นสนับสนุนมากเพราะ
ถ้ารอกินไก่บ้านนะรอไปเถอะ
เนี่ยทุกคนถ้าอยากกินแบบนี้ก็สั่งไปเสร็จแล้วก็ เอามันปูอ่องเนี่ยทุกคนไปใส่ฝาปูแบบนี้
มันก็จะหอมๆทุกคน
อือหือมันหอมมากเลยอะทุกคนเฮียอยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองไปทำตามดูถ้าใครอยากสร้างอาชีพนะไปทำแบบเนี้ยเสร็จแล้วใส่ห่อข้าวเหนียวแม่เคยเห็นป่ะที่เป็นข้าวเหนียวอะอย่างเงี้ยเสร็จแล้วเขาเอาหมูเนี่ยใส่เข้าไปในเนี้ยเป็นแผ่นๆๆๆแล้วขายแล้วห่อละสิบบาทอะ
อือ อ๋อ
หืมแล้วมันโคตรนิ่มเลยอะทุกคน
ก็สั่งไม่ได้
มันนุ่มมากอะ นี่ครับ
อืมอร่อย
ดูดิ มันเคลือบเลยอะนึกถึงสมัยเด็กตอนที่ออกมาจากหน้าโรงเรียนอะแล้วเจอหมูแบบเนี้ยโอ้โหแย่งแย่งซื้อกันเลยอะ
ไม่ แต่ก่อนกินอะไรรู้ป่ะ
อืม
เขาจะทำแบบเนี้ยแล้วเอาข้าวเหนียวเอาหมูยัดไว้แถวเนี้ย
ก็ใช่ไงก็หมูอย่างเงี้ย
แล้วเขาแล้วเขาก็จะเป็ดอย่างเงี้ย
นี่แหละที่ป้าพูดถึง
ห่อละห้าบาททุกคนแล้วหมูมีอยู่สองสามชิ้นเขาจะทำใส่รถเข็นมาม่าเคยซื้อป่ะ
เออ เอออร่อยมาก
พับไว้อย่างเงี้ยแล้วมีหมูอย่างเงี้ยใครทานบ้าง
ข้าวเหนียวจะบาง
เออนั่นแหละ
นั่นแหละ
ป้าหนูไปรอครูครูก่อนว่าครูครูเข้าบ้านไหม
โอเคค่ะ
อ๋อคุณครูมาแล้วเหรอทุกคนเดี๋ยวบีบีต้องขออนุญาตไปเรียนก่อนใช่ไหมคุณครูมาแล้วใช่ไหม่
ใช
เรียนภาษาอะไรคะ
เดี๋ยวแล้วค่อยมาใหม่ถ้าบีบีเรียนเสร็จอะ
อ๋อ
โอ้โหพอดีจบคลิป
พอดีจบที่บลู บ๊ายบายส่งจุ๊บหน่อย
เออ
โอเค
เมื่อวานนี้กินข้าวอยู่เสร็จบุ๊กเดินกลับไปแม่มีก๋วยเตี๋ยวไหมก๋วยเตี๋ยวไก่มะระโอ้ยบ้ามึงเป็นไร
บาง เออ อะไรก็ไม่รู้
ก็เลยงง
ทั้งที่บ้านเราไม่ได้ขายก๋วยเตี๋ยวไก่มาแล้วแต่เฮียอยู่ไปถามแม่แม่มีก๋วยเตี๋ยวไก่มาแล้วป่ะ
เอามันรู้ตัวเลยว่ามันถาม
คือใจมันอยากกินไง
ไม่แล้วกลับมาถึงบ้านก็ถามว่าป๊าป๊ากินข้าวเสร็จแล้วเหรอกินเสร็จแล้วละเก็บหรือยังแม่เก็บแล้ว
เก็บไปหมดเลยอย่างนี้ยังบอกไม่ดีอ่ะอย่างนี้ยังบอกไม่ดีอ่ะ
รู้ป่ะกว่าป้าจะขอให้เขาทอดไข่ให้ได้
โอ้ ย
มาได้ยินป้าพูดแป๊บเดียวเขาทอดเลยนะคะ
มาไม่ได้บอกว่าได้ยินมาบอกเอาไข่เจียวไหม
ไม่อะ ไม่ป้าจะพูดให้ฟังว่ากว่าป้าจะบอกให้เขาทอดไข่ได้อะป้ายังไม่ทันพูดอะไรเลยนะเขาทำให้ก่อนเลยเออนี่เพียงแค่เฮียเมื่อวานเฮียหิวข้าวมากทุกคนเฮียบอกว่าแม่หิวข้าวต้องขอกี่รอบก่อนจะได้ข้าวอ่ะเพราะว่าเขาบอกอะไรป่ะเขาบอกกินข้าวไรเบอรี่ไหมแต่เฮียอยากได้ข้าวขาวไงแม่เอาข้าวกล่องมาแล้วนี่ข้าวของเองเปิดมาเป็นวุ้นเส้น ไปครับทั้งคู่แล้วสมองอะจุ่มไปครับทุกคนโอ้โหแม่กินในกระปุกกับกินฝานี่ไหนฟินกว่ากัน
ฝาอร่อย
เนอะ
มันหอมค่ะ
ไม่มานึกถึงครั้งแรกที่มาไปเชียงใหม่อ่ะ
อือหือ
เออแล้วแม่ไม่เคยกิน
เออไปกินที่เชียงใหม่อ่ะ
จำได้ป่ะป้าพาไปใช่ไหม
ทำไมมันไม่ยุบวะ
นี่ไงป้าตักไปทั่วเลยอ๋อเติมไปเรื่อยๆหมดแล้วเติมมีเติมเยอะ
อ๋อบุ๊กเติมค่ะแม่แม่บุ๊กเติม บุ๊กเติมค่ะแม่
มันก็ว่ามันไปหลายอันแล้ว
แล้วครั้งแรกที่แม่ไปที่เชียงใหม่แล้วเฮียพาเขากินปูอ่องอ่ะ
อ่ะ
แม่รู้สึกเป็นไงตอนนั้น
มันแปลกๆอะตอนนั้นอะแต่ติดใจแต่ไม่คิดว่าบ้านจะมาทำเหมือนไง
เออ เออแล้วรู้ป่ะครั้งแรกที่เฮียกินปูอ่องก็คือแม่บุ๊กเขาพาป้ากิน
เพราะเขาเป็นคนเชียงใหม่อะ
ใช่พอไปถึงเชียงใหม่เขาบอกเนี่ยป้าป้าลองกินเดี๋ยวตอนแรกเฮียแบบ
เออ
เฮียแย่นะ
เพราะมันเป็นของโปรดม้าที่สุดเลย
ไม่
อ่ะ
ตั้งแต่เด็กมาชอบมาก
ที่เรากินกินกันเป็นอะเพราะว่าบุ๊กไง
อืม
เคยมีครั้งหนึ่งขับรถจากเชียงใหม่อะมาลำพูนเพื่อมาหาปูอ่องเพราะเชียงใหม่หมด
ไม่มีขาย
ขับมาแบบสามสิบกิโลเพื่อมาตามหาปูอ่องให้เฮียแล้วก็ส่งเฮียขึ้นเครื่องกลับกรุงเทพทุกคน
ถ้าโบมาแล้วเฮียต้องไป
เออเอาเข้ามา
ไม่ได้คูปองหมูกระทะค่ะมี
คุณรู้คุณจะมีปัญหาใช่ไหมฉันสับทุกคนนะคะ
มาค่ะมานั่งฝั่งนี้ค่ะซ้ายค่ะ
อ่ะ
สับทุกคนไม่สนว่าเป็นใคร
ไปได้แล้วบาง
อุ้ยมันปูมันออกเฮียเหรอถ่ายอยู่แป๊บเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียมา
ปล่อยมาเถอะ แม่เข้ามา ทุกคน หมูทอด
ปล่อยมันเถอะพูดออกมาได้ยังไง
<coughs> คือมันไม่เอาเอาพี่เอาน้องแล้วว่ะอุ้ยกระเด็น
อุ้ย
นั่งมาถึง
แม่ดู
โอ้
ไม่ให้ตีได้ไง
ขอโทษมันกระเด็นเฮียไม่ได้ตั้งใจ พี่น้องกันไม่ต้อง
แล้วเฮียติดเชื้อหรือเปล่า
ติดเชื้ออะไรเฮียคนไม่ใช่อะมีบ้า
บอกกินชาม
หมูปลาร้าคุณบอกคือได้กลิ่นแล้วรู้เลยค่ะ
อ่ะลองชิมดูอร่อยคืออร่อยไม่อร่อยคือ
ไม่อร่อย ถุยใส่หน้าเฮีย
ถุยใส่หน้าเฮีย อ่ะลองกินดู
เฮียแล้วเฮียเพิ่งเริ่มกินเหรอ
แม่เอาเนื้อไหมอันนี้กระป๋อง
สักพักแล้ว
ไม่เอา
ไม่เอากินไปเนาะ
นี่ครับ
เอาเนื้อมันอ่ะ
จะให้กินอะไรระหว่างอันนี้กับอันนี้
ปู ต้องอันนี้เข้าไปก่อนมันเป็น
บาสนะอันนี้ไม่
อืมได้
สูตรอ่ะมันเป็นสูตร
อุ้ยร้อน
แต่มันเอาไม่ได้อ่ะ
เออนั่นแหละ
อ๋อเดี๋ยวโบช้อนให้นะคะ
อ่ะได้ได้
หมูกินยัง
น้ำอยู่นี่ค่ะ
อร่อยจริง
แม่ค่ะ
โอ้ยมันเข้าไม่ได้นะ
ไปซื้อปูอย่างนี้จากไหนอะ
เอาได้
ฝาที่เอามาทำมันไง นี่คือฝานี้เลย
ยังไม่ได้ใช้ปูทำเนี่ย
ใช้ปูนาทำค่ะ
เขาบอกไม่ใช้ปูทำเราใช้ขมิ้น ผสมกับไข่ไก่
ยังมีไข่ไก่ ผสมขมิ้นผสมแป้งมันในสัดส่วนที่พอดีแล้วคนคนกันมันจะมีปูได้ไง
อืมนี่ครับโบครับ มันจะหอมฝาอยู่เฉยๆ
มันร้อนขอกินก่อน
อย่าเป่าเยอะปากมันไอ้นี่กลิ่นมันออกอุ้ย ไอ้ยี่
อุ้ยอะไร
มันตั้งใจทำจริงๆจังๆเลยอะ
โอ้ยอย่าทำอย่างนี้
หุย
ขอโทษ
หุยทำไมมันถึงตั้งใจทำทุกคนมันเป่าปูอ่องใส่หน้าเฮียมันตั้งใจทำเลยนะว่าอันนี้คือมันตั้งใจเลยเฮียรู้เลย
มันจะเข้าจริง
ไม่คิดเฮียรู้มีนิดนึงไหมคิดนิดนึงไหมว่ามันจะบินออกมา
ไม่
ไม่คิดเลยสาบาน น่ะเห็นป่ะอีฟ
ตอนนี้คือเรื่องของโบกับเฮียกำลังขึ้นศาลอยู่นะไอ้เรื่องขโมยไม่ขโมยน้ำ
โอ้ยขโมยน้ำปลาร้า
เอาจริงมึงว่าอยากฟ้องเฮียขึ้นศาลลองขึ้นศาลทำคลิปขึ้นศาลละครั้งไหม
มึงบ้าเปล่า
เอาอ่องบัว
อร่อยไหม เฮียให้ทายว่าอันนี้คืออะไร
หมูปลาร้าคุณโบ
เฮ้ยรู้ได้ยังไงอ่ะมองรู้เลยว่าเป็นหมูปลาร้าคุณโบอ่ะ
สีคือรู้เลยว่า
สีก็รู้เลย
อร่อยแน่นอน
อ่ะลองชิมดู
เขาจะมี
และถ้ากินอันเนี้ยเออเลยเฮีย
ปูอ่องกินแล้วเออ
เขาเล่นมาดอก
เฮียนี่เล่นเออ
โบเนี่ยฮะ
ไม่คนอื่นกินปูอ่องเฮียแค่ท้องเสียนะครับตูทีมาถึงกินนี่นะเออเออ
เพราะมันคือว่าปูอ่อง
อ๋อ เฮ้ยเนี่ยเป็นผู้เป็นเป็นคนที่เล่นมุกได้แบบแพรวๆมากเลยนะ
มีเฮียคนเดียวรู้ป่ะที่ชมเขาอะ
เมื่อกี้เมื่อกี้อะไร
สุธีไง ชอบมาแกล้งไงสุธีครับชิม
นี่นี่คนคนคิดแผน
นั่น
โอ้โหคนที่ไว้ใจสุดท้ายร้ายที่สุด
แล้วตกใจไหมฮะเมื่อกี้
ก็ตกใจครับเฮียเกือบปลาซ่อมอ่ะ
นี่เดี๋ยว
น่ากินมากฮะ
พี่ให้เฮียไปเลย
ไม่จะบอกว่าอะไรนะคลิปอะไรนะ
บุ๊กตกใจเฮีย TikTok บัวห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะเป็นพี่บุ๊กวงการ
ไม่จะบอกว่าก่อนที่จะมาจ้าเอ๋เฮียคือนี่เขาสั่งเหรอ
ใช่ฮะ
เขาวางแผนให้
ใช่ฮะปกติผมมาหน้าบ้าน
อ๋อ
แต่วันนี้หลัง
อ๋อเมื่อกี้มาหน้าบ้านแล้วบุ๊กบอกให้อ้อมไป โอ้โห เขาร้ายได้เดี๋ยวนี้บุ๊กอ่ะ
อร่อยมาก
ถึงได้ก็รักนักเกเรยังไง
เหนียวรักนะหน้าตาเป็นตัวกบฏเทวดาเขียนบทยังไงกันวะ
อยากจะเป็นตัวพระแต่เขาเลยคิดให้เป็นตัวร้าย
ใครจะรู้ว่าทศกัณฐ์
เนี่ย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 
เนี่ยถ้าไม่มีสุธีพุ่งจริงไม่มันบอกเลย
เฮ้ยรักกูไหม
รักมากครับ
เมื่อจะปูอ่องยัดปากกันนะ ไอ้บูมันชอบปูอ่องเว้ยเฮ้ยดีใจว่ะ
แต่ร่มนั้นเดี๋ยวน้องๆรอ
อ้าวเดี๋ยวแป๊บนึงสิก็กินให้สุธีกินก่อนสุธีไม่ยอมกิน
อ่ะกินเสร็จแล้ว
สุธีครับอยู่เชียงใหม่กินปูอ่องปะครับอยู่เชียงราย
ไม่เคยกินเลยครับ
เชียงรายไม่มีปูอ่องเหรอ
จะมีได้ไงไม่ใช่เชียงใหม่
เออ
แต่กินไม่ได้เดี๋ยวมันอ้อง
อ๋อถ้ากินแล้วมันจะอ่อง
อ่องเลยฮะ
อ่องเลย
เขาเลยไม่กินกัน
ไม่ใช่อ่องเนาะ
เนาะ
เงี้ยกินแล้วแบบเงี้ย
อร่อยมากอ่ะมากินไปสามอันอ่ะ
เฮียว่านะสนุกเขาอยู่ช่องโบเนี่ยดีแล้ว ถ้าไม่มีอยู่ดีเฮียบอกตรงนะจะไป shot feel เขาส่งมุกให้เขาโอเคไหม
แต่เฮียมันนั่งดูคลิปที่ไรเรื่องล้างแผลเฮียก็ไม่เข้าใจ เฮียอยากทะเลาะกับเขา
ถ้าใครอยากเห็นฮะกลับไปดูคลิปที่แล้ว
อ่ามันเป็นคลิปที่เฮียไม่ค่อยเข้าใจตั้งแต่รู้จักเขามาเฮียไม่เข้าใจเขาที่สุดแต่เฮียพยายามเข้าใจ
เฮียพูดเล่นกับเขานะแต่เขาเอาจริงนะ
เออเขาเอาจริง
คือเขาเป็นคนที่จริงจังมาก
แต่ว่าคนเรา
อันนี้ลดความจริงจังมาเยอะนะปกติจริงจังมากกว่านี้ทะเลาะกันบ่อยมาก
จริงเหรอ
สุธีจะเป็นสายแบบหลักการมากแต่โบเป็นสายเล่นมากบางทีโบพูดอะไรเล่นๆโบไม่ได้คิดอะไรไงแต่เขาเอาจริง
พอท่านี้เราก็ขึ้นเลยดิ
อย่างนี้มันเป็นอย่างนี้นะมันเป็นอย่างนี้คือไอเราโยน
ไม่โบเข้าใจว่า
แล้วทำไมทูทีถึงต้องแบบว่าจริงจังอะ
แล้วคนขึ้นคือคนนี้นะฮะ
อ้าวแล้วเราอ่ะ
เราก็ต้อง
อ๋อตอนแรกเราเอ้ยเธอโทษนะอะไรเงี้ยนี่คือรายการ
ไม่เผากันดิ
ไม่ไม่ไม่เผาเนี่ย แต่สุธีอ่ะตอนนี้อยู่ที่เชียงรายอ่ะกินอะไรบ้างที่สุดเกี่ยวกับอาหารเหนือ
เชียงรายมีอะไร
ลาบฮะ
ลาบลาบ
เหนือ
ลาบควาย
ลาบควาย
เฮ้ยควายเป็นยังไงวะกินลาบควายมันอร่อยไหม
ไม่เคย
อร่อย
จริงเหรอ
เออเจ๊ กูไม่เคยกินไง
แล้วเวลาหวีผมไม่เห็น
คือควาย ทุกคนคือมันแบบมันเห็นเฮียเป็นควายเฮียก็ไม่ได้อะไรนะ
เขาก็เล่นกันเฮียอย่า
เฮียก็เล่นเอาแล้วแม่บุ๊กกับสุธีมาเขาบอกว่าสะใภ้กับลูกเขยบ้านเนี้ยเป็นคนเหนือแล้วค่อนข้างเรียบร้อย
เขาห้องว่าคนเมืองฮะ
ฮะ
คนเมืองคนเมือง
คนเมือง
อ่า
เมืองใหญ่
เมืองใช่
เหมือนเราอยู่ในเมืองใหญ่
ใช่
อ๋อ
เมือง
คนเมือง
เมืองคนเมือง
ถ้าถ้าภาษาภาคกลาง
มาพูดภาษาเหนือดีกว่าตอนนี้มาพูดภาษาเหนือ
อู้บอกฮู้เรื่องใครฟัง
เอออุ้มพูดเรื่องเลยเนี่ย
แปลว่าอะไร
อ้วนรัก
โอ้ย อะไรแปลว่าอะไรทุกครั้งรู้ป่ะเวลามีปัญหากันอ่ะ
อู้บอกฮู้เรื่องแปลว่าพูดไม่รู้เรื่อง
อ่ะอันนี้พอเข้าใจ
อวดลวกแปลว่าอวดฉลาด
โอ้โห ผมมาว่าเป้าก็ฉลาดผมมาว่าเป้าก็ฉลาด โอ้โห รู้ป่ะภาษาเหนือทำให้บ้านเราอะซอฟลงเยอะมากเลยรู้ป่ะ
เพราะว่าไม่รู้เรื่อง
เฮียไม่รู้เรื่อง
แล้วมันน่ารักใช่ไหมฮะสำเนียง
อ่ามันน่ารักใช่เฮียขับรถอยู่อย่างเงี้ยเขาจะขึ้นภาษาเหนือตลอดเลยพูดถึงไม่ใช่อะไรของเขาสักอย่างนึงเฮียก็แบบเออเขาคงบ่นตามภาษาเขานี่ถ้าเกิดมีคนแปลให้เฮียฟังนี่เฮียแบบเฮียจะขึ้นเลยนะ ว่าฉลาด
ขึ้นแบบไหนเฮีย
ขึ้นอย่างนี้เลยลงอย่างนี้เลยอ่ะเออ
ฮะ
ทำไมต้องพูดภาษาเหนือครับ
ก็มันพูดไม่รู้เรื่องอะลุงลัง
ลุง
มันมันกว่าใช่ไหมพี่มันด่าเป็นภาษาเหนือมันกว่า
นั่นเหรอ
แม่นฮะ
แม่นนะแม่นแปลว่าอะไรแทงแทงทะลุ
ใช่ฮะ
แปลว่าใช่
ใช่ครับเอาแบบว่าด่าเป็นชุดอะมาร์ทพูดว่าอย่างไรบ้าง
รู้จักเขาว่าจัดเงาไหม
โอ้โห แปลว่าอะไรเฮียแปลไม่ออกหรอกแต่เฮียรู้สึกว่ามันแรงมากเพราะว่าจัดเงาจัดเงาจัดเงาแล้วเขาทำหน้าอย่างเงี้ยจัดเงาไหม
แล้วเฮียรู้ว่าคำว่าเง่าแปลว่าอะไรฮะ
ไม่เรียบร้อย
ไม่ครับ เง่าแปลว่าโง่
เฮ้ย
จัดนี้แปลว่าโคตรเลยฮะ
โคตรโง่อุ้ย แต่มันเป็นภาษาเหนือที่เฮียแปลไม่ออกเลยรู้สึกว่าเออจัดง่าวเพราะมันน่ารักเลยจัดง่าวเออแล้วก็ยอมรับว่าจัดง่าว
แต่ถ้าแบบ ง่าวไปง่าวง่าวนี่คือแบบโง่ในโง่อีก
โอ้โหมีคำนี้
ชอบด่าตัวเองพี่ชอบด่าตัวเองเวลาพี่ทำอะไรผิดแล้วพี่แบบพลาด
เออจริง
อย่าอย่างง่าวไม่ง่าวง่าวเนี่ย
เนี่ยพี่ชอบบ่นกับตัวเองเวลาพี่ทำอะไร
พูดยังไงมาพูดยังไง
เนี่ยพูดเหมือนสุ
อ่ะเดี๋ยวลองพูดให้ฟังคนนี้
ยังมาง่าวแต่ง่าวว่า
เออไอ้คำนี้แหละก็ยังว่าง่าวแต่ง่าวว่า
พูดคำกับตัวเองไม่ได้ด่าใครทุกคนแบบเวลาทำอะไร
มันเป็นคำอุทานคนเหนืออยู่แล้ว คนเหนือเขาอุทานเวลาเขาทำอะไรผิดพลาด
ต่อไปนี้คือจะมองภาษาเหนือเปลี่ยนไป
เอาเวลาสุธีทำอะไรผิดสุธีแบบมันจะมี moment ที่เราแบบอยากคุยกับตัวเองอ่ะ
ของผมก็มีแบบ
ไอ้อย่างปลาล่ำปลาเหลืออะไรอย่างเงี้ย
อย่างปลาล่ำปลาเหลือ
แปลว่าอะไรปลาล่ำปลาเหลือ
แบบอะไรมากมายอะไรแบบ
อะไรนักหนา
อะไรนักหนา
วะเนี่ยขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้ด้วยครับ
ขอบคุณที่ตีทุกคนดูมาถึงตรงนี้นะครับ
ปูอ่องย่างสามารถสั่งซื้อได้ที่ไลน์แอดตัวเฮีย
ปูอ่องย่างสามารถสั่งซื้อที่ไลน์แอดตัวเฮีย
น้ำปลาร้าโบสั่งซื้อได้ที่ไลน์แอดโบกัญญารัตน์
น้ำปลาร้าโบสามารถสั่งซื้อที่ไลน์แอดโบกัญญารัตน์ Shopee TikTok Lazada ฮะ
อันนี้เกินไป อันนี้ขายทุกช่องทางเลย สามารถนำไปทำตามได้ง่ายๆเลยทุกคนไม่ยากนะครับ
ล้ำขนาดฮะล้ำแต่แต่เนี้ย
อ่ารับแต่แต่ไง
ไปจะไปลืมไปแป่งตัวกันนะเจ้าใช่ไหม
ไปแยกกับข้าวลองกิน
อ่า
ลองกินดูแยกกับข้าวนี่ล้ำขนาดละโดยเฉพาะปลาร้าคุณโบ
แปลว่าอะไร
อย่าลืมไปทำตามอะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะปลาร้าคุณโบอร่อย
อ๋อ
แล้วก็ของตัวเฮียเลยครับ
เออแล้วก็ของตัวเฮียด้วยครับจ้าขอบคุณมากครับทุกคนสำหรับวันนี้
ครอบครัวตัวบี
ขออนุญาต
ลาไปก่อนเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบายปะกันไหมเนอะ ปะปะปะ